ขอบคุณมากนะคะที่รับชมครูวรรณไทยจนจบคลิป ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ครูวรรณไทยมาส่งลูกชาย มาอยู่หอนะคะ โรงเรียนจะเปิดแล้วค่ะ นี่ก็จะ ต้นไม้สวยงาม วันนี้ครูวรรณไทยมาส่งลูกชาย มาอยู่หอนะคะ โรงเรียนจะเปิดแล้วค่ะ นี่ก็จะ ไปก็จะลงไปละบัดนี้ วันนี้ครูวรรณไทยมาส่งลูกชาย มาอยู่หอนะคะ โรงเรียนจะเปิดแล้วค่ะ นี่ก็จะ บรรยากาศยามเย็น ร่มรื่น บรรยากาศยามเย็น ร่มรื่น นะคะก็ถือว่า สะอาดสะอ้านใช้ได้นะคะ อืม จะเป็นบุรุษ ห้องอ๋อห้องแอร์แล้วก็พัดลมเนาะ มาดู เปิด ไปก็จะลงไปละบัดนี้ ลูกชายแม่ เธอคือความภาคภูมิใจของแม่นะคะ สวัสดีค่ะ ห้องก็สะอาดสะอ้านนะคะ เด็กๆก็ขนของมาวันนี้ยังไม่ได้ เก็บของเข้าที่นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำเรียบร้อย ก็ มีสามชั้นนะคะนี่อยู่ ชั้นที่สอง มาอยู่หอแล้วให้มีความรับผิดชอบ ต่อหน้าที่ตนเอง และต่อสังคม บรรยากาศสวยงามมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเมืองของจังหวัดนครพนมนะคะ นะคะก็ถือว่า สะอาดสะอ้านใช้ได้นะคะ อืม จะเป็นบุรุษสองสะอาดสะอ้านนะคะ สะอาดสะอ้านมาก สองคนตอนนี้ลูกชายก็อยู่มขึ้นมหกนะคะ นี่แหละ ก็มาทำเขาก็ไม่ บรรยากาศสวยงามมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นในเมืองของจังหวัดนครพนมนะคะ ต้นไม้สวยงาม นี่แหละค่ะนี่ก็ขนของ จะอยู่สองคน ไปก็จะลงไปละบัดนี้ อ่า วันนี้ครูวรรณไทยมาส่งลูกชาย มาอยู่หอนะคะโรงเรียนจะเปิดแล้วค่ะ นี่ก็จะ สองคนตอนนี้ลูกชายก็อยู่มขึ้นมหกนะคะ นี่แหละ ก็มาทำเขาก็ไม่ ห้องอ๋อห้องแอร์แล้วก็พัดลมเนาะ มาดู เปิด บรรยากาศยามเย็น ร่มรื่น สองคนตอนนี้ลูกชายก็อยู่มขึ้นมหกนะคะ นี่แหละ ก็มาทำเขาก็ไม่ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมครูวรรณไทยจนจบคลิป ขอบคุณมากค่ะ ห้องอ๋อห้องแอร์แล้วก็พัดลมเนาะ มาดู เปิด อันนี้เป็นเตียงนอนเนาะอ๋อประลองขนของช่วยใช่ไหมเออขนไว้วางไว้ตรงนี้แหละ อืม จะเป็นห้อง นี่แหละค่ะนี่ก็ขนของ จะอยู่สองคน อยากให้ทำให้เราก็ มาส่งเนาะดูแลความ มาอยู่หอแล้วให้มีความรับผิดชอบ ต่อหน้าที่ตนเอง และต่อสังคม ประตูข้างนอกออกมาดู แดดจ้าเลยค่ะ บรรยากาศสวยงามมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นในเมืองของจังหวัดนครพนมนะคะ ห้องอ๋อห้องแอร์แล้วก็พัดลมเนาะ มาดู เปิด สองคนตอนนี้ลูกชายก็อยู่มขึ้นมหกนะคะ นี่แหละ ก็มาทำเขาก็ไม่เรียบร้อย ก็ มีสามชั้นนะคะนี่อยู่ ชั้นที่สองนะคะก็ถือว่า สะอาดสะอ้านใช้ได้นะคะ อืม จะเป็นบุรุษอันนี้เป็นเตียงนอนเนาะอ๋อประลองขนของช่วยใช่ไหมเออขนไว้วางไว้ตรงนี้แหละ อืม จะเป็นห้อง บรรยากาศยามเย็น ร่มรื่น บรรยากาศสวยงามมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นในเมืองของจังหวัดนครพนมนะคะ ปิดไว้ก่อน นี่ก็ปิดไว้ก่อน นี่ก็ บรรยากาศยามเย็น ร่มรื่น ห้องก็สะอาดสะอ้านนะคะเด็กๆก็ขนของมาวันนี้ยังไม่ได้ เก็บของเข้าที่นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำพรุ่งนี้ก็จะเปิดเรียนแล้ว ดูแลตัวเองด้วยนะ แม่เป็นห่วง ลูกชายแม่เธอคือความภาคภูมิใจของแม่นะคะ สวัสดีค่ะนะคะก็ถือว่า สะอาดสะอ้านใช้ได้นะคะ อืม จะเป็นบุรุษ ห้องอ๋อห้องแอร์แล้วก็พัดลมเนาะ มาดู เปิด ก็จะถ่ายลงไปข้างล่างค่ะ บรรยากาศสวยงามมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นในเมืองของจังหวัดนครพนมนะคะ ไปก็จะลงไปละบัดนี้ ต้นไม้สวยงาม ไปแม่จะลงไปละบัดนี้ สองสะอาดสะอ้านนะคะ สะอาดสะอ้านมาก ต้นไม้สวยงาม อยากให้ทำให้เราก็ มาส่งเนาะดูแลความ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมครูวรรณไทยจนจบคลิป ขอบคุณมากค่ะ ห้องก็สะอาดสะอ้านนะคะเด็กๆก็ขนของมาวันนี้ยังไม่ได้ เก็บของเข้าที่นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำปิดไว้ก่อน โอ้โทษทีโทษที ถ้าสำรวจนะคะในตู้เย็นก็จะมีน้ำนะคะโอ้ บรรยากาศสวยงามมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นในเมืองของ